ยอด
ขอบคุณนะคะ
กังหันสวัสดหมุนเวียนเปลี่ยนไป เพราะใจของคน ชีวิตปวงชนมีวันป่าปอน
ว้าว นี่ สงสารหูฉันบ้าง
หูผมด้วยครับนี่ถ้าไม่ใช่ความอร่อยของไวๆนะผมไม่ทรมานหูขนาดนี้หรอก
อุ้ยขอโทษนะคะคุณลูกค้าขอโทษด้วยจริงๆค่ะนี่
อะไรครับ
โอ้
ใจน้ำถ้าอยากจะร้องเพลงแต่ทำไมไม่ไปร้องคาราโอเกะเล่าไปเปิดห้องร้องคนเดียวเลย
อะไร โอ้ยพูดเนี่ยคิดบ้างไหมถามเนี่ยคิดบ้างหรือยัง
อ้าวทำไมอ่ะ
ทุกวันนี้คาราโอเกะไม่ให้ฉันเข้าแล้ว
อ้าวนี่ก็อย่างว่าแหละแกร้องอย่างควายออกลูกอย่างนี้ใครจะให้ร้อง
โอ้โห ว่าฉันควายออกลูกเป็น AF แล้วคือเชิดเลยมีงานร้องเพลงทุกวันแล้วคือขิงเลยโอ้โห สะกิดทำไมเนี่ย สะกิดทำไม
เอากลับให้หน่อยตะคริว
เอาขึ้นเองก็เอาลงเองจ้ะ
โอ๊ยนี่น้ำใจไม่มีเลย
ไม่มี
อย่างนี้นะต้องฟาดด้วยบทเพลงสักหนึ่ง music สิ่งที่เธอแสดง ทุกๆถ้อยคำมันเธอนั้นพูดกับฉัน แต่ผู้ชายคนนั้นมันไม่ใช่ฉั
โอ๊ย
น
นี่จะ ad-lib ยันพรุ่งนี้เลยไหม
ก็ทำไมอะคนร้องเพลงดี
โอ้โหขิงเลย
แต่มันดีมากนะฮะนี่เพลงของอ๊อฟปองศักดิ์ใช่ไหมครับ
ฮะอ๊อฟปองศรีค่ะ
อะไรวะน่ะ
โอ้ยแต่นี่คุณพี่นี่ร้องเพลงดีจริงๆนะครับ
ไม่รู้ค่ะ
มีแบบว่าพวกแบบลูกไดนาไมต์
เฮ้ย
ไอไดนาโม
เฮ้ย dynamic
อ๋อผมไม่ได้จดไว้ครับอันนี้
โอ้ย
อ้าวโอ้โหจดมาตัวเบอเริ่มเลยนะคะ
จดมุกครับ
เดี๋ยวนะคะเมื่อกี้วิจารณ์ได้ขนาดนี้ค่ะนี่แสดงว่ามีความรู้ด้านดนตรีแบบแน่นๆเลยใช่ปะคะ
ครับ โอ๊ยก็พอมีบ้างครับอันนี้พี่รู้จักครูสลาไหมฮะ
รู้จักสิคะ
เอ้ยผมจะขอเบอร์เขาหน่อย
เฮ้ย
พอดีจะให้เขาแต่งเพลงให้หน่อยครับ
อุ้ย อะไรเนี่ย
โอ้
แต่จริงผมมีเพลงตัวเองนะครับ
อุ้ยเพลงอะไรคะ
หุ้ยจริงเหรอคะ
ชื่อเพลงว่าอุ้ยเกินปุยมุยฮะ
เอ้า
เฮ้ย
มา
อันนี้อะไรคะเนี่ยอ๋อให้จังหวะตัวเอง
โอ้เธอน่ารักเกินปุยมุยไอ้ชวนยักษ์ทักอยากเข้าไปคุยทำความรู้จักและฉันพร้อมลุย baby girl so เกินปุยมุยเธอน่ารักเกินปุยมุยอ่ะเธอน่ารักเกินปุยมุยเธอน่ารักเกินปุยมุย baby girl so เกินปุยมุยเย้โอ้ยเป็นไงครับเพราะไหมฮะ
เพราะค่ะ
เพราะมากเลย
เพราะอะไรถึงร้อง
ทำไมงั้นนะฮะนี่เพลงของผมกำลังเป็นที่โด่งดับเลยนะฮะ
ไป
โด่งดังค่ะ
โด่งดัง
โด่งดังฮะ
อุ๊ยว่าแต่กี่วิวแล้วคะ
2ครับ
อุ้ย2 ล้าน
2 วิว
โอ้โหนี่เพิ่งอัพโหลดนะคะเนี่ย
ปล่อยเมื่อ2 เดือนที่แล้วครับ
อุ้ย2 เดือนที่แล้วได้2 วิว
ครับ
ไปลบทิ้งซะเชื่อ
พี่เพลงผมก็ทำมาดีนะตั้งใจทำนะแต่ว่าไม่เป็นไรครับเพราะความอร่อยของไวๆผมต้องมาที่นี่อยู่แล้ว
โอ้ย อุ้ย
เดี๋ยวผมกลับมาอีกครับ
อุ้ยได้เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ
อุ้ยได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบายนะคะ
แค่นี้ก็อิ่มคุ้มแล้ว
ใช่ค่ะวันหลังมาซื้ออย่างเดียวพอนะคะเพลงไม่ต้องร้องนะคะ
แกงหา
ของฉัน
เอา แหมแกก็ร้องจนกรอกหูฉันหมดแล้วเนี่ย
นี่แล้วด่าชนะก็เอาเพลงฉันไปร้องฉันยังไม่ได้อนุญาตเลยนะ
อุ้ยลูกค้าเข้า
หิวจัง
อุ้ย
อยากทานไวๆมากเลยค่ะตอนนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ค่
อยากทานไว
ะ
ะ
ๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่เลยค่ะไวๆปรุงสำเร็จแบบชามยังคงเอกลักษณ์ของไวๆปรุงสำเร็จหอมน้ำมันเจียวพร้อมรสชาติที่กลมกล่อมและเส้นเหนียวนุ่มไม่อืดค่ะ
มาพร้อมเนื้อไก่ไข่แล้วก็ผักอบแห้งทั้งยังเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับเครื่องหมายทางเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ
และที่สำคัญนะคะเหมาะสำหรับคนที่เน้นความสะดวกสบายค่ะเพราะว่าง่ายสะดวกแล้วก็รวดเร็วเพียงแค่เติมน้ำร้อนแถมยังอิ่มท้องด้วยนะคะ
โห ตอบโจทย์สุดๆเลยค่ะ ไวๆปรุงสำเร็จแบบชาม
ใช่ค่ะ
งั้น จัดมา1 โหลเลยค่ะ
อุ้ยได้เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ
เนี่ย แล้วก็เอา ทำให้ฉันด้วยนะ2 ชาม
อุ้ย
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเผื่อแฟนมากินกับแฟน
อุ้ยได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวนะคะ
คะ
คุณลูกค้าคือ หน้าคุ้นมากเลยอะค่ะเดี๋ยวนะคะ
ทำไมคะ
อุ้ย นี่หน้าคุ้นมากเลยนะคะเนี่ยเหมือนเคยเจอที่ไหนเลยอะค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยเรื่องนั้นเอาไว้ก่อน อย่าเข้าห้องน้ำมากเลยพาฉันไปหน่อยได้ปะ
ได้ค่ะ
งั้นตามฉันมา
อ่ะ
ฉันต้องเป็นคนพาคุณไปค่ะ
ได้ค่ะ
อะไรกันเนี่ย
งงไปหมดเลยค่ะ
อุ้ยพี่ฉลาม ไม่ได้เจอกันนานเลยอ่ะเป็นไงบ้างอะคะ
หน้าผมเหมือนคนสบายไหมล่ะครับ
อ้าว โอ๊ย โอ๊ย ว่าแต่ อย่าบอกนะคะว่า คุณยายไปสบายแล้วอ่ะ
สบายไม่สบายไม่รู้หรอกครับ แต่แม่ผมเนี่ยหายตัวไปหลายวันแล้ว
โอ้หายตัวโอ้ยค่อยสบายใจหน่อยนึกว่าไปหวันซะแล้ว เนี่ยคุณฉลามเล่นถือรูปมันซะใหญ่โตขนาดนี้ใจคอดิฉันไม่ดีเลยค่ะ
ก็ผมมันจะเอารูปนี้ไปแจ้งความว่าจะเห็นแม่ผมบ้างไหมครับ
ไม่เห็นนะคะ ว้าย ว้าย
โอ้ยว้ายอะไรครับ
ว้าย ว้าย คือฉันคุณหน้าเหมือนหน้าอย่างเงี้ยเหมือนลูกค้าคนเมื่อตะกี้เลยอะค่ะ
คุณเหมือนแบบนี้เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ โอ้ย
ยินดีมากๆเลยค่ะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
แม่
ฮะ
นี่แม่จริงๆใช่ไหมครับ ว่าแต่ ทำไมแม่สาวขึ้น แม่สวยขึ้นแบบนี้นะครับ
โอ๊ย อะไรกันเนี่ยฉันงงไปหมดแล้ว
ไงฉันบอกแล้วว่าหน้าคุ้นๆนะแก
อะไรเรา
ฉันบอกแกแล้วว่าหน้าคุ้นมาก
แล้วใครล่ะฉันจะจำได้ไหมล่ะ
แกดูสิ
แม่
โอ๊ยอะไรกันคะเนี่ย ฉันงงในงงกลางดงร้านไวๆไปหมดแล้วเนี่ย
นี่แม่หรือเปล่า
คือเรื่องมันมีอยู่ว่า
อ๋อเรื่องมันเป็นแบบนี้นี่เองไหนเล่าใหม่สิ
ว้าย นี่คุณลูกค้าค่ะเหนื่อยจะเล่าแล้วค่ะคือเอางี้คือเอาเป็นว่าหน้าคุณเนี่ยคล้ายกับแม่เขาที่หายตัวไป
เนี่ย ไหนลองยิ้มดูสิครับ เป๊ะเลยอะ
เนี่ยเหมือนกันอย่างกับแกะเลยอะค่ะหรือว่า คุณยายขาแอบไปศัลยกรรมที่เกาหลีมาปะคะเนี่ย
โอ๊ยฉันจะได้ทำอะไรฉันยังสาวยังสวยยังโสดและยังไม่เคยมีลูกด้วย
ไม่เคยมีลูก เดี๋ยวนะ
ไม่จริงอะแม่ ยังไงคนนี้ก็คือแม่ผมแม่ครับแม่ แม่ผมคิดถึงแม่มากไม่ได้เจอหลายวัน
เฮ้ยหยุดนะเว้ย นี่แกเป็นใครอะมากอดแฟนฉันทำไม หลบไปซะ ตายซะเถอะ
คนโน้นค่ะ
โอ้ยไอ้เตี้ย แกมาขัดขวางแม่ลูกทำไมเนี่ยฮะ
เดี๋ยวไปอ่านบทไหนมาไม่มีนะไอ้เตี้ย
บทดับแปะค่ะดับแปะ
โอ้นี่พูด inner แรงเลย
เขาเรียกว่า improvise
นี่คุณบูลลี่ผมเหรอ
ไม่ได้บูลลี่ แต่แกน่ะมาขัดขวางแม่ลูกกันแกก็สมควรโดนด่าหรือเปล่าฮะ
ใครเป็นแม่แก
นู่นไง
นี่เป็นแฟนฉันเว้ย
เฮ้ย
แกทำหน้าไม่เชื่อแบบนี้เดี๋ยวฉันจะหอมแก้มให้ดู
ไม่ตาย
ช่วงร้านมหาสนุก
โอ้ ไปเลยครับ โอ้สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมจะทำหนังไก่ทอดด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันสมัยนะครับเครื่องนี้นะไม่ต้องใช้น้ำมันทุกคนมาดูกันเลยครับ ใส่หนังไก่ลงไปนะ ใส่เข้าไปนี่ ปรับอุณหภูมิปรับเวลารอแป๊บเดียวครับรอได้กินเลยทุกคนหนังไก่กรอบแน่นอน
รอเลยค่ะ
โอ้โห ได้แล้วครับพี่ทอม
ว้าว
หอมมากเลยอ่ะ
ใช่ เทเลย
นี่เลยนี่เลยนี่เลย
นี่นะคะทุกคน
โอ้โห
ว้าว นี่
เป็นไงครับทุกคน น่ากินไหมครับ
อืม
หอมจูเลโทเรีย
อะ อะไรนะคะ
หอมจูเลโทเรีย
ขออีกรอบนะคะ
หอมจูเลโทเรีย
อ๋อเขาบอกว่าหอมจะเลยช่วยอ่ะ
ไม่ต้องไปตามเขา
เขาบอกว่าหอมจังเลยทอดอะไรอ่ะ
ก็พูดได้นี่คะก่อนอื่นนะคะสมายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เครื่องครัวสมายเติมความสุขทุกครอบครัวอยู่แล้วนะคะ
อุ้ย
นี่เรากำลังทำอะไรคะพี่โอลิขา
อ้าวผมกำลังไลฟ์แนะนำหม้อทอดไร้น้ำมันสมายอยู่ครับนี่เลยโดยการทอดหนังไก่อยู่ครับ
อุ้ยน่ากินจังเลยอะค่ะ
ค่ะ
ขอชิมได้ไหมคะ
ได้สิครับผม
กรอบมากเลยค่ะแม่ ปากดิฉันค่ะ
ปากคุณพี่ต้องหยิบเองค่ะ
หยิบเองใช่ไหมคะ
โอ้ย พูดสักทีเถอะค่ะ
อ๋อกรอบฉ่ำกำลังดีเลยอะค่ะนี่
อ๋อ
ใช้หม้อนี้จริงๆเหรอคะเนี่ย
อุ้ยจริงสิคะนอกจากนั้นนะคะหม้อทอดไร้น้ำมันสมาย 3 in 1 ทอดย่างอบยังทอดอาหารไม่ใช้น้ำมันอีกนะคะทำอาหารได้รวดเร็วเลยค่ะ
โอ้โหถูกใจสาย healthy สุดๆเลยค่ะจัดมาเลยค่ะเจ๊หนึ่งเครื่อง
อือหือ
อ๋อได้เลยครับสมายเติมความสุขทุกครอบครัวอยู่แล้วครับ
อันนี้เดี๋ยวเอาไปกินด้วยได้ไหมคะอร่อยมากเลย
ไม่ได้ค่ะของพนักงาน
น้ำ มาดิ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 เร็ว นี่ฉันมีเรื่องมาเซอร์ไพรส์เธอด้วยล่ะ
อุ๊ยเรื่องอะไรหรอ
ก็ฉันน่ะไปซื้อเค้กที่ห้าง เออ ฉันเห็นแล้ว ฉันจะเอาเค้กก้อนนี้ใช่ไหม พอฉันจะไปเปิดตู้เท่านั้นแหละ มันมีป้ายเขียนว่า
ว่า
กรุณาเรียกพนักงาน นี่ แกเชื่อไหม ฉันน่ะเรียกเค้กมาทั้งชีวิตเลยนะ เพิ่งมารู้นี่แหละว่าไอเนี่ยเขาเรียกว่าพนักงาน
อะไรของแกเนี่ยบ้าหรือเปล่าเขาหมายถึงว่าไอ้เค้กชิ้นนั้นน่ะถ้าแกจะเอาอะนะถ้าแกจะซื้ออะให้แกไปเรียกพนักงานมาหยิบให้
อะ อะ อ๋อ ไม่ได้เรียกว่าพนักงานเหรอ
โอ้โห ติงตองปะเนี่ยโอ้โหนี่เอาเรื่องของฉันดีกว่าเมื่อวานสดๆร้อนๆ
อ่า
ฉันไปเดินตลาดนัดมาจะไปซื้อกับข้าวให้แม่ไอ้ฉันก็ซื้อนู่นซื้อนี่เสร็จไปแบบเอ๊ะ
เอ อ
เจอร้านกางเกงร้านหนึ่ง สวยมากฉันก็เลยแบบเดินเดินเดินเข้าไปบอกว่าแม่ค้าหนูขอลองกางเกงดีไหมคะ
เออเขาว่าไงอ่ะ
ฉันก็เลยลองลองลองแล้วฉันก็บิดซ้าย บิดขวา เท่านั้นแหละคนกรี๊ดกันทั้งตลาดเลยแกนี่มีถ่ายโครงถ่ายคลิปมีไลฟ์สดด้วย
แปลว่ากางเกงยีนที่แกลองอ่ะสวย
เปล่าฉันลองกางเกงใน
กางเกงไหนแกไปลองที่ตลาดเหรอ
บิดซ้
โอ้ยมาควงแขนเฮ้ยอยากมีเรื่องไงฮะ
โอ๊ย
ไปเลย
พอแล้วพอแล้ว
ตัว
อย่าใช้ความรุนแรงแก้ปัญหาเลยค่ะ
เฮ้ย เดจาวู
เฮ้ย ฉันรู้จัก
การแบบนี้
เดจาวูไม่รู้จักแต่แดจังกึม
ไอ้นั่นมันกิมจิ
อะไรเดจาวูอะไรวะ
เอาว่าเดจาวูแล้วกันเหตุการณ์นี้มันเคยเกิดขึ้นแล้ว
รู้สึกคุ้นอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
คุ้นอะไรฉันไม่ใช่แม่เธอ
แม่เมื่ออะไรแกอย่ามาพูดมั่วนะเว้ย นี่เธอต้องเคลียร์เลย เธอมีลูกโตขนาดนี้แล้วเหรอ
เปล่านะฉันไม่เคยมีลูก ไม่เคยผ่านชายใดด้วย
นอกจาก
อุ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้บอกว่าไม่เคยมีลูก
ใช่
ฉลู
ฉลาม ตกใจหมดเลย
เป็นแม่จริงแม่แกอายุเท่าไหร่
แม่ฉันอายุ 80
เฮ้ย แล้วเธออายุเท่าไหร่
18เนี่ยแล้วฉันไม่เคยมีชายใดด้วย ยกเว้นพี่หมีของน้องเนยคนเดียว
ไอ้ น้องเนยของพี่หมี
พี่หมีของน้องเนย
น้องเนยของพี่หมี
พี่หมีของน้องเนย
น้องเนยของพี่หมี
โอ้เธอน่ารักแบบเกินปุยมุยอยากชวนอยากทักอยากเข้าไปคุยทำความรู้จักและฉันพร้อมลุย Baby girl so เกินปุยมุยเธอน่ารักอุ้ยเกินปุยมุยเธอน่ารักอุ้ยเกินปุยมุยเธอน่ารักอุ้ยเกินปุยมุย Baby girl so เกินปุยมุย
น้องเนยของพี่หมี
เราทำอะไรทำไมน่ารักจัง
น้องเนยของพี่หมี
โอ๊ย พออะไรจะมาหมีเนยอะไร ได้ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ยอมแพ้ก็ได้
มั่วอยู่เรื่อยเลย
ขอเลยว่า ขอ อย่ายอมแพ้ อย่าอ่อนแอ แม้จะร้องให้ อะไรก็ตกใจมันอ่ะ
นี่ดูแผ่นญี่ปุ่นมากเกินไปไหมเนี่ย
ขออย่ายอมแพ้กับเรื่องราวที่คุณกำลังสงสัยกันอยู่
ชวี
นี่นักแสดงดีเลย เดี๋ยว เรียกชื่อฉัน รู้จักชื่อฉันแสดงว่า ทำไมล่ะ
ก็เธอเป็นดาว TikTok ไม่ใช่หรอ เนี่ยติดตามอยู่
เหรอบอกเลยลักษณะนี้มีพิเรน
พิเรนน่าจะเป็นเรา
ฉันมีความจริงที่จะมาเปิดเผย
เธอจะเปิดไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
ฉันต้องปกป้องแฟนฉัน
ไม่ต้องมายุ่ง ฉันจะเปิดให้ดูว่าฉันมีรูปแม่ของฉัน
ฉันไม่ยอมให้เธอเปิด
ไม่ต้องมายุ่ง คอยดูเถอะฉันจะเปิด
ฉันจะเปิด ฉันยังไม่ได้พูดเลย
ไม่ต้องเข้ามาตัวตุน ฮะ เธอมานี่
อะไรเนี่ย
ไม่ตุ่นไง
ฉันมีหลักฐานนี่
โอ้โห
กระเด็นไปนู่นแล้ว
รุ่นสไลด์ นี่ขึ้นไปแล้วดู
เฮ้ย
โอ้โหดังโป๊กเลย
ไม่มีอะไรในใจไหมเนี่ย
บอกไม่สวย
อุ้ยแล้วจำเลยนะเมื่อกี้เหมือนปล่อยผ่าน
มันไปไลฟ์สดใน TikTok กับเราแท้ๆบอกเราไม่สวย
เป็นไปได้ยังไง ทำไมมันเหมือนกันขนาดนี้ หรือว่าเธอ
อย่าแม้แต่จะคิดนะพี่หมี ฉันจะมีลูกแก่กว่าฉันได้ยังไง
พูดเบาๆแต่เจ็บจังเลยไปฉีดโบท็อกซ์มาแล้วนะ กลุ่มความลับ
ใช่
ไม่ยอมพูด
ปากแข็ง
เคลียร์กันไม่ลงตัวแล้วแหละที่รัก เรากลับบ้านกันเถอะ
เฮ้ยจะหนีเหรอ
ยังไม่ได้ ไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น
ทุกคนหยุด Oh no I'm Mile and the cry in the cut
ใครปูให้เขา
and the quest and the say in the now my house my say my some for you ดีเดอาดีเดอาดีเด อาดีดา
โอ้โหอาดิเดอาดิแดดอาดิดาสแล้วก็เจอไนกี้หรอก
มาทำไมมิลัน
จะมาแฉใครบางคนน่ะสิ
จะแฉยังไง จะแฉยังไง เดินเก่งจัง
เป็นอะไรเนี่ย
เข้าเรื่องเถอะ
ฉันจะถามเธอว่า เธอไปทำอะไรที่เกาหลีมา
อ้าวเกาหลี
เกาหลีเราสองคนก็ไปเที่ยวกันเพราะเราสองคนพบรักกันที่นั่น
ใช่ฉันไม่ได้ไปทำอะไรทั้งนั้นอ่ะ
ใช่ ไม่ได้ทำอะไรนะ
ฉันไม่ได้ไปทำอะไรทั้งนั้นศัลยกรรมอะไรฉันก็ไม่ได้ทำ
อุ้ยมีพิรุธ
เธอมันร้อนตัว ร้อนตัวตัวร้อนอยากจะรู้จริงๆว่าตัวร้อนหรือเปล่า
โอ้ย ไม่เกี่ยวไม่ต้องจับ
เป็นหมอเลยไง
ไม่ได้เป็นหมอหรอก
เป็นไร
แต่ฉันพอจะรู้ว่าใครร้อนตัวตัวร้อน เธอ ไปทำศัลยแบ
ศัลยกรรม ทำไมขยันจังเลยตั้งแต่เขามาเนี่ยเอาจริงๆ
ร้อนตัว
มันร้อนตัวที่รักที่รัก กลับกันเถอะเรากลับไปกินไวๆอร่อยๆกันดีกว่า
เฮ้ย กลับไม่ได้
ทำไมกลับไม่ได้เนี่ย
มันต้องมีความจริงวันนี้
ไม่มีใครได้ไปไหนทั้งนั้น
โอ้ย อะไรกันอีกเนี่ย
เดี๋ยว ไอตอนหนูออกหนูอยากได้อย่างเงี้ย ทำไมหนูไม่มี
ฉันบอกว่าไม่มีใครจะได้ไปไหนทั้งนั้น
ส่งกันเหลือเกินอย่าบอกให้อาจารย์วิทย์อ่ะ
เอายังไงนี่จะกลับก็ไม่ได้กลับมีอีกหลายตัวมาออกมาทีเดียวเลยนะ
พอแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว
ยังไง
โผล่มาทำไมสุดหล่อฉันเลิกกับเธอไปแล้วเธอมาทำไม
ป้าหยุดก่อน
ป้า เปิดเผยสิ เราจะทำไงเพื่อพิสูจน์ให้ชัดเจนว่าเขาคือแม่ของเรา
จะบ้าเหรอทำไมฉันจะให้แก อยากทำอะไรก็ทำสิ
อ้าวอย่าหลอกกันนะ
มาอีกละ
จริงๆนะ
มีอะไรก็พิสูจน์มาผมก็อยากรู้เหมือนกันแหละ
ใช่อยากเกิดก็เปิดเลย
เฮ้ย
ได้เลย music
เฮ้ยโอ้โหนี่เพลงบังคับ แม่เราชอบเต้นเพลงนี้มาก เป็นโรค
ถ้าเป็นแม่เราแล้วก็
เฮ้ย บ้านเพลงนี้ แล้ว
โอ้
เฮ้ย เฮ้ย เยอะเยอะ แม่จ๋า
แม่ครับ
ใช่เลย
ใช่แล้วเนี่ยแม่แน่ๆเลย แม่เป็นท่านี้
แม่อยากเป็นลูกด้วยแม่จ๋าคน หน่อย
อะไร แต่เอามือไปอ่าน
ได้ไปไหนมา
อะไรเนี่ย
ยายขายผักไงยายขายผัก
แต่ตอนนี้ไม่มีละ
ทำไม
ไปเลาะออกหมดแล้ว
ไปเลาะออกทำไม
เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่เชิญไปสอบ
สอบปากคำ
สอบปากเปล่า
โอ้โหเกลี้ยงเลยเกลี้ยง เกลี้ยงเลย
พี่เทพบอกว่ามาเป็นตลกได้จาก
พี่ชายสังทองศรีใสนำเข้าวงการมาอยู่วงดนตรีลูกทุ่ง พอวงดนตรีลูกทุ่งเลิกไปก็มาเล่นตลกตามคาเฟ่ ประมาณนั้น
อยู่คาเฟ่คณะแรกอยู่กับใครอะพี่
คณะแรกเป็นคณะป๊อปอายของผมเองนะ
ฮะ
มี
เดี๋ยวจริงเหรอเนี่ย
ใช่
เฮ้ยไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อไหนลองทำให้เหมือนกันเลย
ป๊อปอาย the Zero Man ปุ๊บปุ๊บ เฮ้ยเหมาะ